กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Infinite Combo กับผม nutserx นะครับก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงในส่วนของกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับจะเป็นกิจกรรมอะไรฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่กับช่อง A Combo เนาะใครใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องใหม่ด้วยแล้วกันนะครับเป็นช่องสำหรับ X Combo เท่านั้นนะฮะช่องที่มีแต่คอนเทนต์ Cabal นั่นเองนะครับก็กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งกับชาว Cabal ทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของกิจกรรม Upgrade Core to ALZ นั่นเองนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมหน้าเว็บไซต์กันเลยนะฮะแต่ก่อนอื่นนะฮะขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับกับร้านสเตราโกพัทนะครับใครอยากเติมเกมมือถือราคาถูกติดต่อไปที่ร้านสเตราโกพัทได้เลยนั่นเองนะครับ
สเตราโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutser X ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง สเตราโกพัท
และเท่านั้นยังไม่พอนะครับใครนะฮะที่อยากจะทำการเปิดบอทนะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของโปรแกรมจำลองคลาวด์มือถือนะฮะเรามีในส่วนของโปรแกรม ยู จี Phone นะครับ ยู จี Phone คืออะไรเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันเลยนะครับไปดูกันเลย
สำหรับใครนะครับที่อยากจะทำการฟาร์มเกมโยกังหรือว่าเกม Cabal และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทนะครับ วันนี้ผมมีข้อเสนอมาสำหรับในส่วนของ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ ยู จี Phone คือแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือนะครับและสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และที่สำคัญนะครับไม่มีวันหลุดแน่นอน อันนี้ผมการันตีนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วนะครับหรือว่าจะทำการปิดระบบ ยู จี Phone ไปแล้วหรือจะทำการปิดเน็ตไปแล้วนะครับตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราปกติอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทั้งวันนะครับหรือว่ากลัวมือถือร้อนนะฮะหรือว่ากลัวแบตเสื่อมนะครับและที่สำคัญเลยช่วยเราประหยัดค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็บอกเลยว่า ยู จี Phone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากจริงๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะฮะกับ ยู จี Phone เพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจใช้บริการ ยู จี Phone นะครับสามารถดาวน์โหลด ยู จี Phone ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่รหัสโค้ดไปด้วย เอ บี ซี ดี ห้าห้า นะครับเพื่อได้รับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันเลยนะครับใครอยากจะทำการปล่อยบอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับ ยู จี Phone นั่นเองนะครับ
โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปรับชมหน้าเว็บไซต์กันเลยแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของการ ปรับปรุงนะครับแล้วก็อัปเดตเข้ามาใหม่สำหรับในส่วนของกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันหน้าเว็บไซต์ Cabal Infinite Combo นะครับไปดูกันเลยโอเคนะครับก็ตอนนี้นะฮะวันที่ ยี่สิบนะครับมีการอัปเดตเข้ามาแล้วสำหรับ Notepad เนาะแล้วก็ Season Pass นะครับก็ตอนนี้มีไอเทมเชยๆมากมายเลยแจกโคตรเยอะนะครับสำหรับ Season Pass นะครับก็เป็นระบบใหม่ล่าสุดนะกิจกรรม Season Pass ก็สามารถที่จะซื้อได้ในเกมนะครับก็เหมือน Battle Pass ทั่วไปนั่นแหละนะครับมี Free Pass กับ Premium Pass นะก็สามารถซื้อได้ทั้งหมดนะครับ เพียงแค่คุณนะครับกดไปที่ สามขีดมุมขวาแล้วก็กดรูปตัวนี้เลยนะครับ มันจะเขียนว่า Season Pass นะครับหลังจากนั้นนะครับก็สามารถทำภารกิจรายวันได้ แล้วก็เอาในส่วนของคะแนนพวกนี้นะครับไปทำการแลก Season Pass นั่นเองนะครับ ก็จะมีพรีเมียมกับธรรมดานะครับฟรีกับพรีเมียมก็สามารถซื้อเพิ่มได้นั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของพรีเมียมราคาก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ อยู่ที่ห้า อยู่ที่ ห้าหมื่น Forge Gem เท่านั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับรายละเอียดก็อย่าลืมมาอ่านกันด้วยนะฮะสำหรับ ในส่วนของ Season Pass นะครับ เดี๋ยวอ่านให้เบื้องต้นแล้วกันนะครับ ผู้เล่นสามารถทำการ ผู้เล่นสามารถทำภารกิจรายวันนะครับ ได้ทุกวันนะสูงสุด เจ็ด ภารกิจต่อวัน นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Banner Pass นะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์การทำภารกิจสูงสุด สิบ วันต่อวันสำหรับในส่วนของ Premium Pass นะครับ แล้วก็ในส่วนของหากไม่ต้องการทำภารกิจนะครับ สามารถซื้อได้เลยโดยใช้ Forge Gem สองพัน ต่อครั้งนะ ก็ซื้อไปประมาณสัก ห้าสิบ ครั้งนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ทำภารกิจรายวันครบโควต้าแล้วผู้เล่นสามารถกดปุ่มรีเซ็ต ความสำเร็จได้นะครับ มีค่าใช้จ่าย สองหมื่น Forge Gem นะ ก็แพงอยู่เหมือนกัน นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ หนึ่ง แต้ม ALZ เท่ากับ หนึ่งร้อย ALZ หนึ่ง แต้มเท่ากับ หนึ่งร้อย ALZ นั่นเองนะครับ In Game Event นะครับ อันนี้เดี๋ยวไปดูคลิปในส่วนของช่อง nutserx นะครับ เดี๋ยวทำคลิปแยกไปให้นั่นเองนะครับ อันนี้ในส่วนของกิจกรรมปลายเดือนพร้อมลุยอีเวนต์ใหม่นะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ กิจกรรมสุดพิเศษนะสำหรับคนที่บ่นมากันเยอะในส่วนของ ALZ นะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมมาแล้วกับ Upgrade Core to ALZ นะครับ เพิ่มราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงนำ Upgrade Core นะครับ ระดับต่างๆมาแลกเปลี่ยนที่ตัวละครยุ้ยนะครับ รับ ALZ ทันที เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ไปจนถึงวันที่ สี่ นะฮะ หลังเซิร์ฟเวอร์เปิดนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะแลกได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นโปรโมชั่นวันที่ ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวไปดูช่อง nutserx กันนะครับ แล้วก็ Dev Note นะครับ ไม่มีอะไรมาก อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเกมกันเลยกับกิจกรรม Upgrade Core to ALZ นั่นเองนะครับ ไปดูกันเลย โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับกิจกรรมนี้นะ อย่างแรกเลยก็ ในส่วนของการแลกนะครับ ก็จะอยู่ที่เมืองบดีไอนะครับ ตัวละครยุ้ยก็ตัวนี้เลยเหมือนเดิม อีเวนต์ทุกอย่างจะอยู่กับตัวละครนี้นะครับ กดไปเลย หลังจากนั้นนะครับ ก็ไปที่นี่เลยนะครับ Upgrade Core to ALZ นะครับ แล้วก็ Open to the Stone นะครับ แล้วก็นี่เลย เราสามารถแลกได้นะครับ ระดับโรนะครับ หนึ่งอันเท่ากับ เจ็ดหมื่นห้าพัน สิบ อัน ร้อย อันนะครับ เท่ากับ เจ็ด เอ็ม ห้า นะครับ High หนึ่งอันเท่ากับ สามแสน นะครับ ร้อย อันเท่ากับ สามสิบ เอ็ม นะครับ อันนี้ ก็ หนึ่งพัน เมตร เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ ตีซะ สามร้อย เอ็ม นะครับ Chaos Core นะครับ ร้อย อันอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เอ็ม นะครับ พัน อันอยู่ที่ เจ็ดร้อย กว่า เอ็ม อันนี้ในส่วนของ อัพ Upgrade Core Medium นะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เอ็ม นะครับ อันนี้นะฮะ Highest จะอยู่ที่ สี่ร้อยกว่า เอ็ม นะครับสำหรับในส่วนของ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า อันนะครับ แล้วก็ Seal Stone นะครับก็ แล้วก็ ดี วาย Stone นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เอ็ม นะครับ ประมาณนี้นั่นเองนะฮะก็สามารถเอามาแลกกันได้นะก็หินราคาเท่านี้กับเงินราคาเท่านี้ก็ลองชั่งน้ำหนักดูว่าแลกคุ้มไหมนะฮะหรือว่าจะเอาไปยัดคอลเลกชันดี ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับว่าตัวละครของเรานะครับทำคอลเลกชันมาเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับหรือว่าเราจะเอาของนู่นนี่นั่นมาอะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่ เนี่ยอย่างเช่นพวกนี้นะครับผมมีอยู่ Revive Stone มีในส่วนของชาออสอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เอามาแลกได้นั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวผมแลกให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของจริงๆเราก็ไม่อยากให้แลกจริงๆเราก็ไม่อยากแลกให้ดูหรอกเพราะว่าเอามายัดสมุดผมว่าคุ้มกว่า นะครับ เอามายัดสมุดผมว่าน่าจะคุ้มกว่า อัปเกรดคอนะครับ นี่ประมาณนี้ ร้อยอันนะครับ เจ็ด เอ็ม ห้า นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลงดันปีกนะก็มีโอกาสได้เป็น สิบ เอ็ม อยู่เหมือนกันผมก็คิดว่า น่าจะคุ้มกว่านะครับ <laughs> ในส่วนของตรงนี้ นะฮะก็ประมาณนี้แหละสำหรับในส่วนของกิจกรรมนะผมมองว่า ก็ใช้ได้นะครับใครที่แบบว่าฟาร์มหินเยอะๆอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาหินมาแลกเป็น ALZ ได้แต่ส่วนผมคิดว่า หินต่างๆนะครับเอามาทำการยัดสมุดดีกว่าเพราะว่าตัวละครผมมันอีกเยอะอะ เออแล้วหินมันก็ไม่ได้ราคาแบบ ถูกเหมือนสมัยก่อนนะ มันก็ค่อนข้างที่จะขึ้นมา อยู่นิดนึงปะ สำหรับอัปเกรดคอนะครับ ไฮเอ็ด อ่าเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับหนึ่งอันเท่ากับสิบเจ็ดอะ เมื่อก่อนนี้ประมาณสิบเท่าเท่านั้นเอง นะครับ ก็ลองดูนะใครที่ มีงบประมาณนะครับก็ลองมาจัดกันได้กับกิจกรรมนี้บอกได้เลยว่าเอาเข้ามาแล้วก็ถือว่าดีนะครับใครที่ ฟาร์มเยอะๆอะไรเงี้ยหินเขาเยอะอยู่แล้วนะครับยังไงก็คุ้มกว่า แต่ว่าถ้าเกิดคนไหนที่แบบเพิ่งมาเล่นหรือว่าตัวละครยังไม่ค่อยเติบโตอะไรเงี้ยก็ ลองมาดูได้นะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมนี้หรือว่าในส่วนของการยัดสมุดนะครับก็เดี๋ยวทำคลิปแยกให้อีกทีนึงเนาะยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดี สวีดัสไว้เจอกันครับสวัสดีครับ